บอสของเราครับ Park Hyung Sik ดังๆเลยครับผม
내가 바보였었나 봐.
สวัสดีครับ 안녕하세요
그땐 정말 몰라.
ขอเสียงให้กับ Park Hyung Sik ดังๆด้วยนะครับผม
불가능한 내
วันนี้เรามีจียองมาช่วยแปลนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
네, 안녕하세요. สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เราให้เขานั่งก่อน
앉으 실게 요
네, 네.
สบายดีไหมครับ
네, 반갑습니다. 네, 그럼요. 네.
สวัสดีค่ะ
네,
สบายดีนะครับ
드 라마 끝나고 네, 잘 쉬면서 또 이제 이렇게 팬 여러분들을 만나 뵙게 되는 또 이제 팬미팅을 이제 또 하게 되었습니다.
เขาบอกว่าหลังจากที่ซีรีส์เขาจบไปนะคะเขาได้ก็ได้มีเวลาพักผ่อนนิดนึงแล้วก็เขาก็ได้เตรียมแฟนมีตติ้งแบบนี้เพื่อที่จะใกล้ชิดกับแฟนคลับมากขึ้นนะคะ
ซีรีส์เขาตอนนี้แฟนๆคนไทยได้ดูหมดแล้วเขารู้หรือยังครับ
너무 많은 분들이 또 드라마를 다 보셨다고 우리 헨진유선 동동진을 태국 분들이 다 보셨대요.
아, 진짜요?
จริงเหรอคะ
แน่ คือตอนนี้เอ่อยังหาดูแบบเป็นทางการไม่ได้นะครับแต่แฟนๆไทยที่เป็นคนที่รักเขาจริงเนี่ยดูตั้งแต่ต้นจนจบพร้อมที่เกาหลีเลยนะครับ
공식적으로 이렇게 티비에서 방영한 거는 아니지만 태국 팬 분들이 어떻게 다 보셨다고.
네, 그 럼 요. 와, 감사합니다.
ขอบคุณนะ
ส่วนตัวผมเองส่วนตัวผมเองงานเยอะแต่ผมก็มีโอกาสได้ดูสองตอนแรกเรียบร้อยแล้ว
엠 씨분도 마찬가지로 조금 바빴지만 그래도 짬을 내서 지금 이 회까지 다 보시고 오 셨대요.
เน่ เน่ เน่
아, 감사합니다.
ขอบคุณมาก
อยากไปเป็นบริการให้เขาเหมือนกันครับ
본인이 보디가드 경호 직접 해드리고 싶다 고.
어, 근데 어, 몸이 좋으세요.
어, 어, 오케이, ได้อยู่
네, 네.
ฟิตอยู่
เห็นไหมครับศิลปินพูดเองเลยนะครับผมผมไม่ได้พูด
칭찬해 주셨다고. 네.
เอาละครับมาถึงคำถามแรกดีกว่าเดินทางเป็นยังไงบ้างครับสะดวกสบายดีไหมแฟนๆไปรับที่สนามบินเป็นยังไงบ้างครับ
음.
이번에 오실 때도 팬분들이 공항에서 많이 기다렸다고 들었어요. 어떠셨나 요?
네, 그 너무 이쁘게 이렇게 탁탁 자리에 앉으셔서 저를 맞이해 주시더라고요. 그래서 처 음엔, 처음엔 모르고 있다가 깜짝 놀랐어요.
네. 네.
그래서 어, 어떻게 해야 되지? 그래서 어, 안녕 <laughs> 인사 만 하 고.
คือตอนแรกไม่รู้ว่าแฟนคลับจะมารอเยอะขนาดนั้น แล้วเขาบอกว่าแฟนคลับชาวไทยทุกคนน่ารักมาก คือทุกคนเรียบร้อยมาก นั่งรอกันเป็นแถวอะค่ะ เขาก็เลยเห็นแล้วแบบตกใจ เขาก็เลยแบบเฮ้ยหวัดดี คือเขาไม่รู้จะทำยังไง เขาก็เลยทักทายหวัดดี
그래서 감동이었어요.
เขาบอกว่าประทับใจมากๆทุกคน
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีอีกหลายคนมากๆนะครับที่วันนี้ไปรอเขาอยู่ที่งานแฟนมีตติ้งแล้ว
지금 벌써 우리 팬미팅장에서 기다리고 계시는 팬분들이 많으세요. 지금 시간부터.
เดี๋ยวต้องไปเจอกันที่นู่นนะครับ
이따 오후에 만나자고.
เอาล่ะ ทีนี้ได้ข่าวมาว่าคุณฮยองชิกนี่มาเมืองไทยหลายครั้งแล้ว
태국도 뭐 이제 여러 번 오셨었잖아 요.
네, 그렇죠. 네.
ใช่ค่ะ
มาครั้งนี้แตกต่างจากครั้งอื่นๆยังไงบ้าง
이번이 다른 번이랑 좀 다른 이유 아니면 조금 더 특별한 이유는 뭐가 있을까요?
음, 공식적으로는 항상 이제 제아 멤버들과 함께 왔었다면 이번에는 제 가 처음으로
음, 네, 네,
네, 단독으로 또 이렇게 팬미팅을 하게 된 게 좀 다른 것 같아요.
네. 네, เขาบอกว่าที่ผ่านมาบอกตรงๆเขาก็มากับสมาชิก
네.
เจ อาร์ นะคะ แต่คือตอนนี้วันนี้เป็นครั้งแรกที่เขามาคนเดียวและมาเป็นทางการมาเป็นแฟนมีตใช่ไหมคะเขาก็เลยบอกว่า
อืม
네.
มันแตกต่างกันตรงนั้น
그래서 그, 음, 그래서 그때는 뭔가 이제 음악으로 이제 뭔가 많이 보여드렸다면 이번엔 좀 드라 마적인 이야기를 좀 많이 들려드릴 수 있을 것 같고요.
네 네 อืมครั้งที่ผ่านมาเขาน่าจะมาในฐานะที่เป็นศิลปินนัก
네.
อืมอืมอืม
ร้องแต่คือครั้งนี้เป็นนักแสดงไงคะก็คือจะมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับการแสดงของเขาแล้วก็ซีรีส์ของเขามากกว่า
เขาจำไม่ได้แน่เลย ครั้งที่แล้วที่เขามาในนามของ เจ อาร์ ผมก็เป็น เอ็ม ซี ให้เขาเหมือน
그 때도 엠씨 해주셨었는데 기억하시나요?
아이고, 죄송합니다. 아이고, 네.
อ๋อเหรอคะ
네.
แน่คนนี้
아, 앞으로도 잘 부탁드려 요.
เขาบอกว่าฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
โอ้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับผม
걱 정하지 마시래요.
วันนี้สนุกสนานแน่นอนนะครับอ่ะวันนี้ถามเลยครับว่าจะมีของขวัญพิเศษอะไรมามอบให้กับแฟนๆในงานแฟนมีตติ้งบ้าง
오늘 팬미팅에서 태국 팬분들을 위한 뭐 특별한 선물이나 서프라이즈는 있을까요?
어, 그거는 팬미팅에서 직접 확인을 하시는 게 좋을 것 같습니다.
เอาดีกว่ามาในงานแล้วก็ดูด้วยตัวเองเลยดีกว่าค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่บอก
비밀로 하는 걸로 เป็นความลับดีกว่า
네, 비밀이 에요.
เป็น <laughs> ได้เป็นความลับนะครับผม
알 겠습니 다.
เอาละครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับทีนี้มาพูดถึงผลงานเรื่องของซีรีส์หน่อย
드라마
เนี่ยกับ Strong Woman นะครับเพิ่งถ่ายจบไปเหนื่อยไหมครับเรื่องนี้
힘드셨진 않으셨어요? 촬영을 마치시고 나서 어떠셨나요?
어, 근데 도봉순이라는 작품 자체가 굉장 히 좀 재미있고 좀 색달랐기 때문에 촬영하면서 굉장히 많이 웃었던 기억밖에 없는 것 같아요.
네. 네.
그래서
เขาบอกว่าในความจำของเขาค่ะ คือ Strong Woman เรื่องนี้อะค่ะ เวลาถ่ายทำก็สนุกสนานมากๆเลยคือในความทรงจำของเขาก็มีแต่เรื่องดีๆแบบเฮฮาสนุกๆอะค่ะ
อืม อืมอืมเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าละครเรื่องนี้สนุกจริงๆ
진짜 재밌어.
네, 아, 그리고 너무 호흡이 굉장히 좋았어서 감독님이나 배우분들이나 스-모든 스 태프분들까지 굉장히 호흡이 굉장히 좋았던 것 같아요.
네. เขาบอกว่าแม้กระทั่งผู้กำกับแล้วก็นักแสดงทีมงานทุกคนคือทีมเวิร์กดีกันมากเลยอะค่ะ
เน่แล้วเรื่องหน้าล่ะครับแฟนๆจะได้ดูเรื่องไหนอีกตอนไหนอะไรยังไง
어, 아직까지 정해진 차기작은 없고요. 네, 지금 계속 회사와 상의를 하면서 네,
네. 네.
책을 계속 읽고 있습니다.
네 ตอนนี้ก็ยังไม่มีผลงานไหนที่ confirm นะคะ ก็คือดูดูกันอยู่อะค่ะ อยากให้ทุกคนรอติดตามด้วยค่ะ
อืม ไม่ต้องห่วงแฟนๆรอติดตามแน่นอนอยู่แล้ว
다들 이제 지켜보고 기대하고 기다리겠다고.
ตอนนี้มีศิลปินดาราเกาหลีหลายคนมาเล่นหนังมาแสดงหนังที่เมืองไทยสนใจบ้างไหมครับ
지 금 한국 연기자분들이 태국에서도 많은 작품을 하기 시작하셨어요. 혹시 태국에서도 연기하는 거 관심 있으신지?
เอ๊ เนี่ย
어, 뭐 기회가 된다면 저는 진짜 좋죠.
ถ้ามีโอกาสแน่นอนเลยครับ ถ้ามีโอกาสถ้าสมมติว่าเรียกใครมาเนี่ยเขาพร้อมเสมอ
음, 어, 처음 알았어요. 또,
เขาบอกว่า
네, 이제 많은 분들이 태국에서도 이제,
네 เขาบอกว่าวันนี้เพิ่งรู้เพิ่งรู้ค่ะเพิ่งทราบมาจากพี่อะค่ะว่ามีนักแสดงคนเกาหลีมาเริ่มแสดงในประเทศไทยเขาเพิ่งรู้จริง
어,
เยอะหลายคนมาก
ๆ 되게 많은 분들이 이제 서서히 오고 계시 거든요.
แน่ แล้วยิ่งถ้าเกิดแฟนๆรู้ว่าเขาจะมาเล่นนี่ผมว่าแฟนๆคนไทยดีใจแน่นอน
만약에 Park Hyung Sik 씨도 이제 태국에서 그런 기회가 주어진다면 태국 팬분들이 너무 좋아하실 것 같아요.
그럼요.
그렇습니다 네.
<laughs> 네.
งั้นถ้าเกิดมาเล่นได้ครับ
꼭 기회가 있기를.
ทดสอบภาษาไทยก่อน
그러면 우리가 또 태국에서 연기를 할 수 있는지 없는지를 보려면 태국어를 하실 수 있나 없 나 를
그 러니 까,
เน่
봐야 돼요. 지금 태국어 기억하시는 거 있으신 지.
เน่เน่เน่
<laughs> 그, 어, 일단 인사는 기본적인 거니까 뭐 สวัสดีครับขอบคุณครับ이 있고
ก็พูดได้อยู่แล้วเนาะการทักทาย
왜 제 가 가장 기억에 남는 건 저희가 이제 제아로 활동을 할 때 광고 를 찍은 적이 있어요.
네.
요 요라고.
네.
네, 그 래서 그때도 นึกถึง
네.
옐리동 요요 막 이러면 서
เขาบอกว่าตอนที่มาในฐานะ เจ อาร์ เขาจำได้ว่าเขาได้มีโอกาสเป็นพรีเซนเตอร์ เขาก็เลยต้องพูดประโยคนี้
예. 음, 또 좀 알려주세 요.
แล้วก็มีคำไหนอยากสอนเขาไหมคะพี่เจริญ
음.
เอาตอนนี้เอาอย่างนี้ผมให้โอกาสเขาก่อนต่อหน้าสื่อมวลชนสิ่งที่เขาเตรียมมามีไหมครับ
지금 오늘 딱 하고 싶은 얘기는 혹시 태국어로 준비하신 거 있으세요?
보고 싶었어요.
คิดถึงมากเนี่ยสอนเขาหน่อยได้ไหมคะ
คิดถึงมาก
ใช่
คิดถึงมาก
คิดถึงมาก คิดถึงมาก ขอบคุณครับ
สำเนียงดี
발음이 너무 좋았어요.
아, 감사합니다.
ขอบคุณนะคะ
음.
อย่างนี้มาเล่นที่เมืองไทยได้เลย
그럼 진짜 바로 연기 태국에서 시작하셔도 될 것 같아요.
어, 어, 아, 아직 좀 더 연습을 해야 돼.
เดี๋ยวเดี๋ยวเราขอไปซ้อมก่อนเรียนก่อน
네. <laughs>
เออเร็วๆนี้เลยได้ไหมครับ
Coming soon 최대한 빨리 오실 수 있는 거죠?
그럼요. 네,노력하 겠습니다.
แน่นอน เขาบอกเดี๋ยวเขาจะพยายามนะคะ
음.
นี่ก็ไม่ปฏิเสธเลยนะครับผม
절대 안, 안 온다는 말을 안 하시고 너무 감 사해 요.
에 이, 그럼요.
ถ้ามีโอกาสต้องรับค่ะ
โอเค งั้นถ้าเกิดพูดถึงเมืองไทยชอบอะไรในเมืองไทย
태국 하면 가장 먼저 떠오르는 거, 태국 하면 뭐가 가장 기억에 남나요?
어, 일단 제가 태국을 굉장히 좋아하는데 일단 먹는 것도 굉장히 너무 다 맛있고요. 제 입맛에 너무 잘 맞고 그 리고 제가 여행을 또
네.
처음으로 온 곳이 태국이에요.
อ่าเขาบอกว่าเขาส่วนตัวเนี่ยชอบประเทศไทยมากๆรักมากๆอาหารนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงเพราะเขาชอบมากอยู่แล้วแล้วก็อาหารไทยเราก็อร่อยอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วเขาบอกว่าเขาเคยมีโอกาสแบบเหมือนออกไปเที่ยวนอกประเทศอะค่ะคือมาเที่ยวคือประเทศไทยคือประเทศแรกที่เขามาเที่ยว
อืม อืม
음, 그 스케줄로 왔을 때 말고 그냥 정 말
ไม่ใช่มาทำงานนะคะมาเที่ยวจริงๆ
네, 정말 여행으로
มากับใครตอนนั้น
누 구랑 오셨었어 요?
그때 이 제 시완 형이랑 같이 왔 거든요.
มากับคุณซีวาน
อ๋อ
네, 네. 그래서 와서 방콕이랑 그다음에 코사무이 이제 가 서
มาที่กรุงเทพแล้วก็ไปที่เกาะสมุยด้วย
진짜 최고였어요.
สุดยอดเลยตอนนั้น
ชอบแสดงว่ามาเมืองไทยชอบทะเลใช่ไหมครับ
바닷가 좋아하시는 거네요, 그러 면?
네, 네, 물 굉장히 좋아해요.
ใช่ค่ะชอบทะเลมาก
네.
เคยไปน้ำตกหรือยัง
ๆน้ำตก그 뭐지 이렇게 뭐 폭포 같은 거 보신 적 있으세요?
บนภูเขาบนภูเขา
약간 산에 가가지고 이렇게
아니, 그건 못 봤어 요.
ไม่เคย
어디에 있는데?
ที่ไหนคะ
สวยมาก
น้ำตกที่ไหน
บอกเขาว่าสวยมาก
너무 이쁘대요. 폭포가 너무 이쁘대요.
나중에 좀 알려 주세요.
วันหลัง จดให้เขาหน่อยได้ไหมคะ
네.
ไม่ต้องห่วงเลย
걱 정하지 말래 요.
아, 알,ขอบคุณครับ
เมืองไทยมีน้ำตกและภูเขาที่สวยมากๆหลายที่
바닷가도 되게 유명한데요. 산이랑 폭포가 되게 유명한 곳이 많아요, 은근히. 되게 아하고
네, 꼭 가볼게요.
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะ
네, 네.
ถ้ามีโอกาสอยากให้ไป
หาโอกาสไปนะคะ 꼭 네, 기회 있으시면 가보시고.
นี่
감사합니다.
พูดถึงอาหารด้วย
아까 음식 얘기도 또 나왔잖 아 요.
ชอบกินอะไรมากที่สุด
가장 좋아하는 태국 음식은 뭐예요?
저, 저 그 볶음밥.
볶음밥 ชอบข้าวผัด
ข้าวผัด
볶음밥을
어, 너무 맛있어 요.
เขาบอกว่าอร่อยมากข้าวผัดไทย
거기에 그 뭐지? Chili crab? 그, 네, 네, 그 거
네, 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 네. แล้วก็ทานคู่กับปูปูผัดผงกะหรี่นี่แบบ
어, 그 소스랑 같이 밥에 비벼서 그 먹으면
ทาน คือแบบทานด้วยกันนะคะทานพร้อมๆกันเนี่ยก็อร่อยมาก
혼자 두 그릇 먹었어 요.
เขาบอกว่าคนเดียวทานได้สองจาน
ว้าว
아, 그 이 만한 거를
แต่ว่า
จานใหญ่ๆนะคะจานใหญ่ๆเลยนะ
จานเปรย์เหรอครับเออก็เรียกจานเปรย์
이 만한 거 요? จานใหญ่อะ
좀 많이 나오잖아요.
เพราะว่าคือเวลาสั่งจานใหญ่มันเยอะนะคะปริมาณอะ
อืม
네.
เออบอกเขาว่าเกินไป
그건 좀 많이 드신 것 같아 요.
네, 좀 많이 먹긴 했어요.
ใช่วันนั้นทานเยอะไปหน่อย
아, 그래서 오늘 이거 해야 되는데, 아, 막,
네
왜 이렇게 먹지? 막 이러면서 조금 걱정을 했어요.
เขาบอกว่าวันนี้ก็เลยคิดเอ้ยวันนี้แฟนมีแล้วทำไมเรากินเยอะจังเนี่ยเขาคุยกับตัวเอง
ข้าวผัดจะมีหลายแบบจะมีข้าวผัดหมูข้าวผัดไก่
볶음 밥 도 되게 여러 종류가 있잖아요.
ข้าวผัดกุ้ง
뭐 돼지고기 들어간 거, 닭고기 들어간 거, 새우 들어간 거 아니 뭐
หมูไก่กุ้งชอบกินอะไร
아, 그런 거 안 가려요.
어 떤
다 좋아해요.
ได้หมดค่ะได้หมดทุกอย่าง
มีภาษาไทยคำหนึ่งอยากจะสอนเขาครับ
아, 태국어 한마디 가르쳐드리고 싶은데 갑자기 생각났대요.
ได้หมดถ้าสดชื่น
ได้หมดถ้าสดชื่น
어, 이거 좀 어렵다.
อันนี้ยากไปหน่อย
ได้หมด
다이몬
ถ้าสดชื่น
타소츠
เวลามีคนถามว่าเอออยากกินข้าวผัดแบบไหนบอกเขาให้ตอบเลยครับ
어, 어,볶 음 밥 어떤 스타일로 뭐 해드릴까요? 그러면 이렇 게
เขา ได้หมดถ้าสดชื่น
좋으면 다 좋은 거죠. 약간 이런.
다이몬 타서츠.
อ่า
<laughs> 아,
แน่นแน่น
네.
ประโยคนี้บอกเลยตอบปั๊บนี่โอ้โห ทุกคน happy มีความสุขมาก
모 든, 누 군가 뭐라고 물어봤을 때 이걸로 딱 대답하면 모든 사람들이 아주 그냥 기절할 정도로 좋아할 거라고.
아, 정말요? 뭐, 뭐 이제 뭐 좋아하세요? 이랬을 때
ถ้าสมมติมีคน
다이몬 타 서츠
ถ้ามีคนถามว่าชอบอะไรอะคะก็บอกว่าได้หมดถ้าสดชื่น
ต้องบอกได้หมดถ้าสดชื่นไอ้คำว่าชื่นนี่ต้องลากยาวนิดนึงได้หมดถ้าสดชื่น
ชื่น 을 ชื่น을 길게 ได้หมดถ้าสดชื่น
다이몬 타서츠. <laughs> 아, 좀 느끼하잖아요? <laughs>
เอาแล้ว
ได้อยู่อะค่ะ
เอาแล้ว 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 แต่ว่าจริงๆแล้วอีกนิดนึงได้ไหมฮะ กินข้าวผัดนี่เขากินเปล่าๆไหมครับ หรือว่ากินกับไข่ดาว
그러면 그 볶음밥 드실 때 이거 갑자기 궁금한 건데 계란 후라이랑도 같이 드셔보신 적 있으세요? 계란 후라이.
어, 있었던 적이 있고 없었던 적이 있는 것 같긴 한 데.
จำได้ว่าเคยมีแบบมีไข่ดาวกับไม่มีไข่ดาว
บอกเขาว่ากินข้าวผัดต้องกินไข่ดาวด้วยนะ
계란 후라이랑 같이 먹어야 된대요. 태 국 볶음 밥 은.
에, 그 노 른 자랑 같이 비벼.
ใช่ค่ะกินกับไข่แดงอะแล้วแบบ
อ๋อใช่ใช่ใช่แล้วก็ราดพริกน้ำปลา
에 네, 그 래서.
그 다음에 태국 fish sauce 있잖아요.
ด้วย
그거 랑 같이 먹으면 진짜 맛있거 든요.
네, 네. 아, 저 그리고 좀 매운 거 좋아해가지고,
ชอบทานเผ็ด
네, 그 이제 태국 고추랑 같 이 이렇 게
네 ชอบทานพริกขี้หนู
네.
อ๋อโอ้โหนี่ก็ใช่เลยนี่คือสูตรเฉพาะของข้าวผัดเลยนะครับมีข้าวผัดมีไข่ดาวแล้วก็มีพริกน้ำปลา
맞아 요. 예. 아, 정말 최고예요.
ถูกต้องแล้วมาถูกทางแล้ว
잘하고 계셨 어요. 아주 잘하고 있 어요.
มาถูกทางแล้วเอาละครับวันนี้
네.
เชิญชวนดีกว่าให้คุณฮยองชิกได้เชิญชวนแฟนๆเราจะไปเจอกันเย็นนี้แล้วเป็น first love ของเขาด้วยอยากให้บริการมา support บอสยังไง
네 네.
เชิญได้เลยครับเด็ก
네, 어, 굉장히 진짜 보고 싶었고요. 그리고 또 혼자서 또 이렇게 오게 될 수 있어서 너무 행복하고요. 어, 오늘 정말 좋은 시간 보내고 가겠습니다.
เขาบอกว่าเขาคิดถึงทุกๆคนมากเลยนะคะ
ครับ
เขาบอกว่ารู้สึกโชคดีที่ได้มีโอกาสมาแฟนมีตในประเทศไทยแบบนี้นะคะ หวังว่าเย็นนี้ทุกคนจะสนุกสนานพร้อมๆไปกับผมนะคะ
เย็นนี้สนุกแน่นอนผมจะทำหน้าที่ให้เต็มที่และเดี๋ยววันนี้เราไปสนุกด้วยกันนะครับขอเสียงปรบมือให้กับ Park Hyung Sik ดังๆด้วยครับผมขอบคุณนะครับ